โอ้
หนึ่งสองสามครับ เดี๋ยวขออีกรูปนะอาจารย์ขึ้นตรวจ หนึ่งสองสาม
อาจารย์ครับขออนุญาต
ที่เขาบอกดำจนเขียวครับ
โอ้พี่หมีเข้าไปดำเลย หนึ่งสองสาม เดี๋ยวได้รูปนะรูปอีกรูปรูปหนึ่งสองสามครับโอเค
ขอบคุณครับ
แหลมเข้าเปล่า
แหลมแหลมมาเร็วมาพี่ถือให้มาเร็ว
ไป
มุมนี้สวย
เดี๋ยวแซมเข้าแซมแซมเข้า
สวย สวย ดำเลยมาซ่านพวกนี้
หนึ่งสองสามครับ อ่าน้องแซมไป เรากับพี่แหลม
ได้
ผัดกันผัดกัน
พวกนั้นล่ะ
ผมขอนั่งนะครับอาจารย์ครับ
เดี๋ยวแซมเดี๋ยวแซมวิ่งมาเอาไม้แล้วก็ เดี๋ยวผมไปถ่ายให้ปัด มา โอเคเอาแซมรับ วิ่งผัดวิ่งผัด
ไกลนะ ต้องขึ้นสูงนะถ่ายหน้าโอเค
หนึ่งสอง หนึ่งสองสาม
อ่ะไป
โอเคสวย
ไปวิ่ง
พี่มี
จ้า
การถ่ายให้ อ่ะหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
เชิญ ไปเลยไปเลย
อ่า
มุมตรงนี้สวยจะให้
เอาแม่แม่เข้า
ไปนี่ไปเขาถ่ายให้สิเขาถ่ายอาจารย์
แมสแมส
จ้า
แมส
ไม่ต้องใส่ได้ไหมไม่ได้
ได้
เบียร์
หนึ่งสองสาม
ไอ้นี่
เออเดี๋ยวโอเคขึ้นค่ะ
จ้ามาเลยจ้าให้เขาถ่ายให้ไหม
ให้ให้
ให้เขาถ่ายให้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
ไม่สบายเลยค่ะ
ดีขึ้นแล้วจ้า
โอเคหนึ่งสองสามครับ
มาเลย
อันนี้มาสินี่ถ่ายยัง ให้เขาถ่ายให้ใช่ไหม
ให้เขาถ่ายให้เลยส่งให้เขาถ่ายให้
นี่ให้เขาถ่ายให้นี่
พี่ถ่ายไหมโอเคเข้าเลยครับ
เดี๋ยวขอถ่ายก่อน อันนี้เอาลูกเอากล้องให้เขาถ่ายให้หน่อยดิ
กล้องใครอ่ะ
กล้องคนนี้
อ้าวแล้วไปถ่ายคุณป้าใช่แล้วเมื่อกี้
อ่ะให้เขาปัดปัดถ่ายเขาหน่อย
ถ่ายให้เขาก่อนอันนี้
ปัดเอากล้องนี้ถ่ายปัดปัดเอากล้องนี้ถ่าย
ยัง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 
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
โอเค
เอานี่นี่ ถ่ายป้ายคนนึง
ถ่ายเดียวก่อนก็ได้ไหม
รวมกันทีเดียวเลยรวมกันทีเดียวเลย
เอาอันนี้ก่อนเอาของเขาก่อน
หนึ่งสองสามครับ
ป้าจะถ่ายคนเดียวไหมครับ
ค่ะอาจารย์อ่ะขอบคุณมาก
จ้าสาธุอนุโมทนาจ้า
หนึ่งสองสามครับโอเค
เรียบร้อยออกมาได้เลยจ้ะเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะ
ค่ะค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
ทีละคนใจเย็น
ไม่ได้กล้องใครล่ะ
นี่นี่พา
ไม่เลยนะพี่เขา
อันนี้มาด้วยกันไหม
มาด้วยกัน
อ๋อใช้กล้องเดียวกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่
หนึ่งสองสามครับ โอเคครับพี่
เชิญเข้าเลยค่ะเชิญเข้าเลยเชิญเข้าเลย
พี่ตุ๋ยอย่าพึ่งดิเดี๋ยวถ่ายคู่ด้วย
มาพี่ไปยืนรอเลย
พี่คู่กัน
แป๊บนึงนะจ๊ะ
เข้าเลยครับ
ได้เลยได้เลยเดี๋ยวส่งกล้องให้น้องเขาเลยจ้ะ
หนึ่งสอง สามครับ
อ่ะพี่เข้ามาเลยพี่
เดี๋ยว
เชิญเลย
พี่เข้าเลย
ขอบคุณ
จ้าสาธุอนุโมทนาจ้าอนุโมทนาจ้า
เดี๋ยวส่งกล้อง
หนูชอบอาจารย์มาก
จ้าสาธุ
ยืนใกล้ๆหน่อยเนี่ย ชิดๆหน่อย
สาธุจ้าอนุโมทนาด้วยจ้า
เดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นนะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวพี่พี่เสื้อดำก่อนนะพี่
จ้าดีจ้าดีจ้า
อ๋อแหลมเดี๋ยวอาจารย์ไอ้นี่ปิดไมค์อยู่อ้าว
คุณพี่เสื้อดำนะ
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวเป็นคุณพี่เสื้อเทา
โอเคหนึ่งสองสาม
ทีละคนจ้ะทีละคน
โอเคอ่ะ
อ่าเรียบร้อยเชิญ
ขอบคุณนะจ้าสาธุจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับถ่ายนะ
มันขึ้นสีเขียวว่าแหลมดูให้อาจารย์หน่อยดูสิหนึ่งสองสาม
แป๊บหนึ่ง
แป๊บนึงแป๊บนึงก่อนเดี๋ยวพี่เอากล้องให้น้องเขาถ่ายให้
อ่ะ
น้องเขาถ่าย
เอาเลยเอาเลย
โอเคหนึ่งสองสามครับโอเคครับ
เรียบร้อย
สาธุจ้าอนุโมทนาด้วยจ้า
เหลือคนหนึ่งเหลือคนหนึ่ง
เดี๋ยวแม่เดี๋ยวแม่
ดีจ้าดีจ้าได้เลย
โอเคหนึ่งสองสามครับ
เรียบร้อยแล้วจ้า
อนุโมทนาจ้า
เลย
จ้าสาธุ
มาเลยครับ
นี่ไงแม่แก้วแล้วพวกผมถ่ายแล้ว
นี่จ้ะ
นี่จ้ะ
เดี๋ยวเอากล้องให้น้องเขาเลยจ้ะเอากล้องให้น้อง
จ้า
ให้น้องเขาทำเลยถ่ายให้
ครับแป๊บนึงนะ
แป๊บนึงนะ
ครับโอเค
สาธุจ้าสาธุอนุโมทนา
อ๋อไปเอาน้องผู้ชายก่อน
สวัสดีจ้า
หนึ่งสองสามครับโอเคครับ
สาธุจ้าอนุโมทนาด้วยจ้า
อันนี้ของพี่
อาจารย์ขออนุญาตอาจารย์อุ้มผูกดำนะคะ ขออนุญาตนะคะอุ้ยอาจารย์
โอเคหนึ่ง
โอปอมันตั้งค่าดิ
เฮ้ยมันมันนิ่งอ่ะ
น่ารัก
สวยหนึ่งสองสามครับโอเคอ่ะ
อาจารย์ขอบพระคุณค่ะ
โอ้ยโอปอรู้อยู่นะเนี่ย
รู้งานรู้งาน
งาน
พี่ขอบคุณค่ะ
ครับครับผม
ไม่เป็นไร
เสียงมาแล้ว
จะถ่ายแล้วอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอีกคนนึงเอากล้องเอากล้องให้
อ๋อที่ไป
กล้อง อี เอ็กซ์ สองมันขึ้นสีเขียว
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
อ่า
มองกล้องได้เลยจ้ะ
แค่อาจารย์ยังไม่ได้พูดบอกเขาอาจารย์ยังไม่ได้พูด
เรียบร้อยไหมครับ อ่าปัดถ่ายพี่หน่อย
แบบนิ่งเลยอ่ะ
สวย
โอเคหนึ่งสอง
พอเข้ามาด้วยสิ
ไปถ่ายรูปร่วมกันไหมครับ
เออถ่ายค่ะฝั่งนู้นยืนฝั่งนู้น
โอเคหนึ่งสองสามครับ
ขนาดผมไม่รู้จักที่นี่เลย
โอเค
อนุโมทนาจ้าสาธุอนุโมทนาจ้าสาธุสาธุ
พัฒนาครับ
ปามามามาเร็วเร็วเร็ว
มันก็หลงขึ้นมาครั้งแรก
เหรอ
จริงเหรอ
อาจารย์ก่อนอาจารย์
เออแต่ก็เข้าใจได้แหละ
ไอพีก็ยังหลงอยู่ปะเนี่ย
ไม่ไม่
ยืนใกล้ๆหน่อย
ทางมันงง
ใกล้ๆหน่อย
หนึ่งสองสามครับ
ไอพี่หลงไอพี่
อยู่เลย
ออกมาก่อนอาจารย์นะ
โอเค
ว่าไงจ๊ะ
สองสาม
ได้จ้ะได้จ้ะเดี๋ยวส่งกล้องให้น้องเขาเลย
สาธุจ้า
เขาจะถ่ายคู่กับกับแฟน
จ้าดีขึ้นแล้วจ้า
เชิญเลยครับเชิญเลยยืนใกล้ๆได้เลยนะครับซ้ายขวาเลย
อาสาวโทรศัพท์ให้เขาดิ
เรียบร้อยแล้วครับ
ครับ
ให้พี่เขาก่อน
เอาถ่ายเดียวก่อน
โอเคหนึ่งสองสามครับโอเคเข้าเลยครับ
เข้าเลยครับเข้าเลย
ครับหนึ่งสองสามครับ
อาจารย์เป็นอะไรมากด้วยเนี่ย
ไม่ไม่เป็นอะไรมากมันยังหาอาการไม่เจอต้องรักษาตามอาการไปจ้า
ชอบอาจารย์สอน
สาธุอนุโมทนาด้วยจ้าไอ้นี่คือมันเป็นหินแบบนี้หรือว่ามันเซาะเนี่ย
ไหนครับ
เนี่ยมันน่าจะเซาะเนาะ
ไม่อาจารย์มันมีลายหินแบบนี้อยู่แล้ว
หรือเปล่าครับ
เหรออ๋อเหรอ
เป็นลายของเขาหรือเปล่า
ตอนผมตอนผมผมมาเข้าค่ายที่นี่ก็เป็น
อ๋อเขาไม่ได้เคลือบหน้าเข้าไปอะนะ
ใช่ไอ้พื้นอย่างนี้ไม่ต้องเคลือบหรอกอาจารย์เพราะมันอยู่ข้างนอก
ไม่เหมือนต้นหนอนบ้านอาจารย์อะมันไม่ได้เป็นแบบนี้ไง
ใช่ครับ
มันปิดมันปิดผิวอะ
อาจารย์ผมขออาจารย์มุมนี้ได้ไหม
ช้างสามหัว
ตรงนั้นแหละครับอ่าหนึ่งสองสามครับท่าเดิมเลยอาจารย์
อ่ะกดไว้ กดไว้ถ่ายรูปไว้ครับไว้ครับไว้
ปีไม่เห็นตาโตเป็นแบบนี้ป่านนี้หลงไปแล้ว
หนึ่งสองสามครับ
ตกลงเจอยังลูก
เจอแล้วครับ ผมแชร์โลให้แล้วน่าจะมาถึงแล้วล่ะครับ
สวยอ่ะศรีสักยะทศพลยานประธานพุทธมณฑลสุทัศน์พระศรีสักยะทศพลยานพระศรีสักยะทศพลยานไม่มีแล้วมีแค่นั้นแหละ
ตอนนั้นผมมาค่ายพุทธมามกาอาจารย์เข้าขึ้นข้างบน
ขึ้นได้อยู่ไหมเนี่ยขึ้นได้เขาเปิดประตูอยู่แต่ตรงนี้น่าจะเป็นจุดที่เห็นชัด
ได้แต่เข้าไม่ได้
อ๋อห้ามเข้าเหรอ
อ๋อเขาห้ามเข้านะครับอาจารย์
เขามีเชือก
มีเชือกเชือกไว้อยู่
เห็นเมื่อก่อนเข้าได้จะเคยขึ้นไปข้างบน
ก่อนเอาไปวนเทียนเวียนเทียนกันข้างบนนะ
โอ้โหอาจารย์ดู ร่มรื่นมาก
บอนไซสวยมากเลยอ่ะ อยากซื้อมาเลี้ยงที่บ้านมากเลยแต่ว่าไม่มีปัญญาเลี้ยงไม่เป็น
อาจารย์ครับ อาจารย์ ขออนุญาตนะครับ พี่หมี โอเคเดี๋ยวนะหนึ่งสองสามครับ
โอ้ตา
โอเค ว้าวท่านี้เลยอาจารย์โอเคโอเค นิ่งไว้ครับนิ่งไว้ โอเคครับ
เห็นจอดถอยรถจอดอยู่นี่
ตาแสบมากเลยแสบตา อ๋อเนี่ยขึ้นได้
แต่บอนไซก็สวยเหมือนกันนะครับอาจารย์
อืม ดูต้นดิ
เขาเขาคัดว่าเขาคัด
พรุ่งนี้พี่หมีดำเลย
เขาคัดมาวางหรือเปล่าไม่เป็นไร ดำอยู่แล้ว
มันต้องวัดเป็นนะเอ้ยมันต้องดัดเป็นนะดัดไม่เป็นมันก็ไม่ได้ต้องเลี้ยงเป็น นี่อย่างเงี้ยสวยอะ
อาจารย์ขอต้องบันไดครับผม
ตรงนี้เหรอ
ลงไปครับคุณครับ หนึ่งสองสามสวยครับ โอเคครับ
ไอ้นี่หยีตาไม่ไหว
เขาปิดไม่ให้ขึ้นตรงนี้นะแต่ให้ขึ้นอ๋อแสดงว่าตรงนี้มันมีเนี่ยอะไรอ่ะ ข้างล่าง
มันกว้างกว่า
พระศรีศากยะทศพล ทศพลยาน พระศรีศากยะ ทศพลยานประธานพุทธมณฑล
เราแล้วเราจะใส่หูฟัง ได้อันนี้
โหถ้าตรงนี้น่าจะสวยอ่ะ
พระศรี ศากยะทศพลยาน
สวย
ประธานพุทธมณฑล
ดูเท้าดิข้อเท้า
อันนี้สวย
ถ้าแบบนี้ก็คือก็คือเป็นทองเหลืองทั้งทั้ง
ใช่
เลยใช่ไหม
ใช่ เขารอ
ก็เนี่ยแหละเอาไปทำเหรียญพระพุทธพระพุทธยี่ห้าศตวรรษอ่ะ
อ่า
แพงนะตอนเนี้ยไม่ว่าจะเป็นเนื้อตะกั่วเนื้อทองคำเอาจากจากท่านไปเป็นปลา อาจารย์ผมขอหันรูปหันสักรูปหนึ่ง โอเคครับ
เห็นรองเท้าไหม
ไม่เห็นไม่เห็นหนึ่งสองสามครับ เอา
โอปอมานี่โอปอ มานี่ไม่เอาไม่เอา
หนึ่งสองสามครับโอเคครับ
โอปอ
สวยดี สวยดี
โอ้เนี่ย เท่มากสำหรับ
อ๋อทองเหลืองหมดเลยครับอาจารย์
ใช่
หาหินมาวางอย่างนี้นะครับอาจารย์ทำภูเขาเทียมขึ้นมา
ไม่ชอบมันไม่ร่มเงา ร้อน
อันนี้ต้องมีพื้นที่เหลือๆนะ จัดเลย
เหลือแบบเหลือเลย ท่านกี่ไร่
ห้าสิบไร่แล้วเอาหินนั่งนั่งสมาธิบนหิน
พันไร่พันกว่าไร่
โอ้ยสวยแล้วสวยแล้ว
พันเจ็ดร้อยมั้ง
พันกว่าไร่น่าจะปลูกป่าเนาะ
ป่าเอ้ยแต่ต้นไม้เขาเยอะ
อ๋อเขาเลี้ยงเหรอ
อ๋อที่นี่เยอะเหรอ
จะงามจะสวย ถ้าอยู่ในจุดที่เป็นต้นไม้จะด่างๆ
มันแย่งสารอาหารกันใช่ไหมหรือว่า
ไม่มันชอบแดด เป็นเป็นพืชที่ชอบแดดไม่ชอบร่ม
จัง จะได้ อุตส่าห์หามุม เออประมาณนี้แหละ พี่
อย่างเงี้ยสับสนจะให้ลงจะให้เข้า
นี่เมื่อกี้ทำอย่างนี้
เดี๋ยวขาวเดี๋ยวดำ
อย่างเงี้ยบิดคอด้วยนะ
บิดคอง
อนเบียร์เลย
เอาล่ะสู้
มามามา
ๆเช็ดรองเท้าอาจารย์ไปแล้ว
ขอบคุณมากเลยครับ
ไอหินนี่ถ้าล้มนี่คือเข่าเข่าแขกนะเนี่ย
แหกแน่นอนครับอาจารย์เดี๋ยว
เราวิ่งต้องใส่สนับเข่าเนี่ย
แต่เขาไม่ให้เขามาวิ่งในรอบนี้ใช่ไหมเขาวิ่งรอบนอก เขาวิ่งได้
เหมือนกันนะครับไม่ต่างกันนะครับอาจารย์ข้างนอกข้างใน
เขาไปวิ่งข้างนอกนู้นเลยอะ
พอกันนะครับ ไป
กินข้าว
นี่เลยครับ
ไม่เอานะจะไม่ไม่ ไม่รู้สึกร้อนเลย
เหมือนกันผมก็ไม่รู้สึกร้อนเลย
ไม่ร้อนไม่อะไร
มันมีลมมันมีลมมันมีลม มันมีลมมาหน่อยนึง
ระวังโดนกลวย
เป็นคนอบอุ่น
คนอบอุ่น เป็นคนอบอุ่น
ลิ้นเป็น
ลิ้นเป็น
อย่างก็ขูดลิ้นทิ้งกันเลย
เราก็ไปตรงนี้
แขวะแขวะแขวะ
อาจารย์รถรถรถ
รถเราจอดตรงนี้นะ
ข้างหลังนี้ไม่ใช่เหรอ
ก็ไม่ได้เหมือนกันครับ
นี่ไงเดี๋ยว
เดี๋ยวเราออกทางเดิมดีกว่าเพราะว่าจะไปยูเทิร์นได้จะแบบ
แล้วแต่พี่เลยจ้ะ
เพราะไม่งั้นน่ะยูเทิร์นไม่สะดวก
พี่นำเลยจ้ะ
ออกทางเดิมถ้าไปถ้าไปทางนี้
แม่นำเลย แว้นน่ะแว้นน่ะนำเลย
ได้ได้ค่ะ ออกทางเดิมมันออกได้สองทาง มันจะผ่านไอ้ สำนักที่เขาทำงานสำนักพุทธก็แบบนี้
อยากได้ความร่มรื่นแบบเนี้ยเนี่ยทางเดินตัดที่ร่มรื่นแบบถนนร่มรื่น
อ๋อให้ปลูกป่าด้วย สมทบทุนร่วมสนับสนุน
รถเขาบุก
เออรถกู ก็รู้
อนุบาลเด่นล่า
ก็ไม่รู้ถ้าไม่รู้ก็เราเนี่ยแหละที่
เพราะตรงนั้นเป็นลานเป็นลานโพ
เอางี้เดี๋ยวออกประตูโน้นแล้วขับลงชมวิวดีกว่า
ได้
ฝั่งนี้ด้วยดีไหมคะอาจารย์
พี่กัน
ได้เลย
พี่กันนำ
นำเลย
แม่แม่แว้นช้าๆนะ
ได้ค่ะ
นี่ลานต้นโพเนี่ย
จะไปถ่ายรูปไหมฮะหรือ
โอ้ไม่เอาอะ ขี้เกียจเดินแล้วเพลีย
อาจารย์ต่อบนเกวียนไหมครับ
ไม่ต้องแล้วก็ได้
ลงเลยเหรอครับ
พอต่อก็ได้ เพราะว่ามันมีบ้านอยู่
ได้ครับ
โอ้ยปวดหลัง เอามาให้อาจารย์ก็ได้
อะไรชั่วคราวแบบ
ข้างหลัง ข้างๆไม่เจอไม่เห็น